ชาวยูทูบทุกคนนะครับวันนี้ครับก็อยู่กับจ๊อดรถไถซิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่องจอง
เจ็ดแปดเก้าสิบแม่
มาเฮครับ กับเซเอครับ ดูอะไรอะไรเงี้ยความจะนับยับคลังครับช่องยูทูบเขาครับ เข้าไปกดทีบด้วยก็ไปติดตามก็ไปทีบด้วย
เจ็ดแม่ครับติดตามได้ที่ช่องคลอดครับ
จะปิดหน้าเอา นี่ครับ เอฟ ซีตัวยง
ช่องคลอดครับ
เดี๋ยวโจลมือยูทูบส่งตัวเองเหรอ
เออมีใครน่ะ
นี่
เอ็งมือเลย
คนติดตามกับสี่สิบคน
ดู
ใครมันเออ
แล้ว
ดูแต่เมียรักคนแสดงโอ้ย
เออของจริงครับนี่นี่ เอฟ ซี ของจริงนี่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 ทั้งเสกทั้งเสก
นานๆกูลงทีหนึ่งกูได้เป็นร้อยเป็นพันนะเอา
ในเงินเอาในเงินยูทูบเอาในเงินเอา
กูได้เป็นร้อยเป็นพันคนดูอ่ะ
เอา ในเงินในเงินเอาในเงิน
ไม่ใช่ได้จองจอมนี้
รายได้จากเงิน
เอ็งเที่ยวห้องน้ำดูรีวิวห้องน้ำโอ้ยแต่แสดงว่ามือว่าเอ็งเบิกมือเฮ้ยแต่มันคนโอยแต่ไม่ยี่กี่
ห้องน้ำเลย ครับ ครับครับโอ้เครื่องเสียงติดติดใจนะหนักเลยนี่ เฮ้ยตายเลย
ไม่ได้รถละแสดง
วัยรุ่นเราเองไม่ได้โชคดีครับ
อะไร
เอาไว้ในรถไปด้วยตีตื้ออะไรอะไรก็
หายหมดอ่ะบ้านเรา
ไปทางหลังแน่
เองเว้ยรู้แต่มูเรื่องแต่โรงพยาบาลมูละ นี่เรือสตีเตอร์
ช่องจอมันช่องจอ
เจ็ดแปดเก้าสิบแม่ เจ็ดแปดเก้าสิบแม่
ก็วันนี้ก็มาแห่งานบวชงานอะไรครับผมก็ ก็มีน้ำเติมเรื่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เจ็ดจัด
ก็ไปเรื่อยๆแล้ว ช่องจอมาเลยช่องจอ
เจ็ดแม่ครับเจ็ดแม่
ช่องจอ
เจ็ดแม่ครับ
ช่องจอ
เจ็ดแม่ครับ
ช่วยฝากกดติดตามช่องช่องความ
น่าไม่ต้องอายหรอกเพราะว่ามันไม่มีใครไปดูของมัน
เออเนี่ยแต่พวกเองไงตัวมือ
มันไม่ไม่ได้
เขาเลื่อนผ่าน แล้วก็
เจ็ดแม่ครับ
ก็จะเห็นแล้วครับนี่ก็ไปเรื่อยๆนี่ เสียเสียเสีย
ไอ้โทรศัพท์ก็ไอ้เปิดไอ้กล้องหน้าไม่ได้เลยนะกล้องหน้าไม่ได้ต้อง
โอ้ก็ติดตามนิดหนึ่งไปหนอ
ไอ้โทรศัพท์เปิดกล้องหน้าไม่ได้เลย ยิ้มยังไง
เธอซีสเลยเจมูจะปะ
ไหนไม่รู้ไหม
สลามาระเดินไปชัวร์อ่ะคุยไปชัวร์นี่เลยสะอาดวะ
อยู่กับ เอฟ ซี ครับวันนี้ เอฟ ซี ตามมาถึงที่เลยครับ เอฟ ซี ช่องจอมครับ ช่องจอมมาชัดเลย ทีมงานทีมงานช่องจอมครับผมเนี่ย ทีมงานนี่ไปตรงไหนครับบรรลัยตรงนั้นครับ
เรียกว่าอะไร เมียกีตาเว้ยเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มากครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งนะครับผมสวัสดีครับผม